รายการแรกนะคะ รายการที่ 1 นี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงินแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นเนื้อสีเงินเงินแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินเงินนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 1 ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงิน รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 เป็นพระนะคะเป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อเมฆพัดเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดเก่าๆแบบนี้เลย ที่ด้านหน้าเหรียญนะคะ จะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหน้าเหรียญจะเห็นรอยจานยันชัดเจน ด้านหลังก็จะเห็นรอยจานยันด้วยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะ เนื้อเขียวๆเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ <coughs> สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ 2 300 บาทนะคะ รายการที่ 2เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 2รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 3 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 3 เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนะคะ เนื้อผงคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ มันๆเลยนะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สวยๆมันๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 3 300 บาทนะคะ รายการที่ 3 <coughs> รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 4 รายการที่ 4 นี้นะคะ เป็นพระเขาเรียกอะไรนะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ องค์นี้ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิม ผงจุกเก่าๆค่ะ องค์นี้นะคะ สภาพเก่าเก็บเลยนะคะ องค์นี้ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่นกสาลิกานะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆสภาพเก็บแบบนี้รายการที่ 4 300 บาทค่ะ รายการที่ 4 300 บาทนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 5 รายการที่ 5 นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนื้อชินเก่าๆแห้งๆนะคะ สวยเดิมเลยค่ะ คราบกุคราบเก่านะคะ จะเห็นด้านหน้าชัดเจนเลยนี่นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการนี้รายการที่ 5 300 บาทค่ะ รายการที่ 5 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินค่ะ เหรียญนาคปกเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ สวยเลยค่ะ สวย เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนาคปกเนื้อชินนะคะ เก่าๆแห้งๆ ใบหน้ายังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ เดิมเลย สภาพเดิมๆเลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 6 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 7 <coughs> รายการที่ 7 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาค่ะขอโทษทีค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระปิดตาหรือเปล่านะคะ เป็นเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เขาเรียกพระอะไรนะ พระสังกระจายนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ขอโทษทีนะคะ น่าจะเป็นพระสังกระจาย เป็นเนื้อผงกะลาค่ะ เนื้อกะลา เก่าๆแห้งๆเลยค่ะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 7 นะคะ 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 เนี่ยนะคะ 300 บาท องค์ใหญ่อยู่นะคะ องค์ใหญ่อยู่ 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 เนี่ยนะคะ เนื้อผงกะลานะคะ เก่าๆแห้งๆเลย 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 <coughs> รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 8 เป็นพระเนื้อชินค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ แห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบพิมพ์เลยนะคะ ไม่ทราบกุ ด้านหลังเป็นรอยผ้ามุ้งแบบนี้ค่ะ สวยเดิมนะคะ เนื้อชินแห้งๆ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าสวยๆทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย รายการที่ 8 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามทางช่องกันไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาเริ่มต้นองค์ละ300บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 083 437 4753 นะคะ 083 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ ถ้าน้องไม่ได้รับสายนะคะ เดี๋ยวน้องจะรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นี่ต้องพาลูกสาวเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมากนะคะ ถ้าน้องรับทันน้องก็รับนะคะนะ ถ้าไม่ทันนี่เดี๋ยวน้องรีบโทรกลับทันทีเลยนะคะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ 8 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ เนื้อเขียวๆเนื้อเก่าๆนะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนี่นะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 9 300 บาท รายการที่ 9 ค่ะ 300 บาท เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดเก่าๆเขียวๆเนื้อแห้งๆนะคะ 300 บาท รายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขเนื้อสีเงินค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขปี 2466 เนื้อสีเงินเก่าๆนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา ที่ด้านหน้าเหรียญจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลยนี่นะคะ ด้านหน้าเหรียญ ด้านหลังเหรียญจะเป็นยันปั๊มแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ สภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาเป็นเนื้อสีเงินนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้นะคะ เส้นเหรียญสวยๆเลยเนี่ยนะคะ องค์นี้เส้นเหรียญสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 10 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 10 นะคะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ รายการ 11 เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นพิมพ์สองหน้าองค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดพิมพ์สองหน้าเก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลย เป็นพิมพ์สองหน้าไม่ทราบกุนะคะ เนื้อเขียวๆแห้งๆเก่าๆ รายการที่ 11 นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 11 เนี่ยนะคะ เป็นแบบนี้เลยสีสวยนะคะ เก่าๆแห้งๆ เนื้อเขียวๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ 11 ค่ะ 300 บาท 300 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า จัดส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 11 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ สวยๆ แห้งๆ เก่าๆ แบบนี้ เส้นเหรียญเห็นชัดเจนสวยๆ แบบนี้เลย เส้นเหรียญสวยๆ นะคะ ด้านหลังเขียนปี 2507 ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเขียนปี 2507 สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 12 300 บาทค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นปี 2507 เนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังเป็นยันนะคะ เป็นตัวหนังสือเป็นยันสวยๆ ตัวหนังสือเป็นเส้นขนมจีนเลยค่ะ มีโค้ดด้านล่างนะคะ สวยเดิมแบบนี้ เนื้อแห้งๆ รายการที่ 12 300 บาทค่ะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อผงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 13 พระสมเด็จเนื้อผงไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆ เนื้อผงแห้งๆ มวลสารชัดเจนนะคะ มวลสารสวยๆ ชัดเจนดูดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 13 300 บาท พระสมเด็จนะคะ รายการที่ 13 300 บาทค่ะ เป็นพระเนื้อผง ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เม็ดแร่มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 13 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินพิมพ์เกตตรงแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เกตท่านตรงแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าท่านยังพอเห็นชัดเจนนะคะ เป็นเนื้อชินแห้งๆเก่าๆ เนื้อเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ มาสภาพเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ มาสภาพเดิมๆเลยนะคะ สวยเดิมเลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการนี้รายการที่ 14 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 เนื้อชินแห้งๆเก่าๆ เนื้อเขียวๆแบบนี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 สวยนะคะ เนื้อแห้ง รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ มีร่องรอยของการปิดทองลงรักแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ มีร่องรอยของการลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สวยเดิมนะคะ สวยเดิมเลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่15 300 บาทค่ะรายการที่15เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะรายการที่15ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดกันเนาะราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 จัดส่งฟรีทุกรายการเลยไม่บวกเพิ่มนะคะนอกพื้นที่ก็จัดส่งฟรีนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้ค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยจัดส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่15 300 บาทเป็นพระสมเด็จนะคะเนื้อผง ลงรักปิดทองเก่าๆเนื้อแห้งๆมวลสารยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่16เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่า เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี2503เนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่านะคะคราบกุคราบเก่าคราบเขียวๆคราบเหงื่อใครนะคะทั่วทั้งเหรียญแบบนี้เลย น้องได้มาแบบสภาพเดิมๆเลยนะคะองค์นี้ สวยเดิมเนื้อแห้งค่ะ เนี่ยนะคะสวยๆเดิมๆเนื้อแห้งๆแบบนี้รายการนี้นะคะเป็นรายการที่16 300 บาทค่ะรายการที่16เหรียญหลวงพ่อแดงเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ คราบไข่เขียวๆขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยสวยเดิมนะคะสภาพดี300 บาทนะคะรายการที่16ค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่17เป็นพระขุดสะเนื้อผง องค์นี้นะคะเป็นพระขุดสะเนื้อผงค่ะสภาพสวยเก่าคลาสสิกเลย สีดำๆเป็นคราบลาดำนะคะคราบลาดำฝังในเนื้อพระเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะองค์นี้ มวลสารสวยๆนะคะยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะ พระขุดสะเนื้อผงนะคะ เนื้อผงแห้งๆเก่าๆคราบลาดำฝังในเนื้อพระเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยเดิมนะคะสภาพดี เนี่ยนะรายการนี้รายการที่17ค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะรายการที่18เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปี2517เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างปี2517ค่ะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ สวยเก่านะคะสภาพเหรียญเก่าๆแบบนี้เลย ขอบข้างค่ะขอบข้าง เนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆตัวเหรียญสภาพเก่านะคะ องค์นี้ รายการนี้รายการที่ 18 ค่ะ 300 บาท ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ สีเนื้อพระเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวสีเนื้อพระเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ 19 นะคะ รายการนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ 19 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระรูปหล่อเก่าๆไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเนื้อผิวแห้งๆสภาพดีแบบนี้ยังเห็นใบหน้าท่านอยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ 300 บาทรายการที่ 19 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เนื้อเมฆพัดเก่าๆเขียวๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้สภาพเก่าหน่อยนะคะ องค์นี้สภาพเก่าหน่อย มีรอยจานยันเห็นชัดเจนที่ด้านหลังนะคะเนี่ยนะ รอยจานยันท่านจะเห็นชัดเจนที่ด้านหลังแบบนี้เลย สีสวยเดิมๆนะคะ เนื้อเขียวๆเก่าๆเนี่ยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 20 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 เป็นพระไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อเมฆพัดเก่าๆเขียวๆเนื้อดำๆนะคะ เขียวๆดำๆแบบนี้เลย 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าๆนะคะ องค์นี้เนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมเก่าๆเนื้อผงแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆเนื้อผงแห้งๆนะคะ เนี่ยนะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลย เนื้อพระเป็นเนื้อผงนะคะสวยๆรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 300 บาท 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 21 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 22 เป็นพระปิดตาเนื้อกะลาค่ะ เนี่ยนะคะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ พระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 เนี่ยนะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามทางช่องกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะ ชอบสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ 0834374753 นะคะ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จัดส่งฟรีกันทุกรายการเลยค่ะ ไม่บวกเพิ่มนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ทางช่องของน้องนะคะ ส่งพระนะคะ ตรงตามรูปทุกรายการเลยนะจ๊ะ ส่วนรายการนี้ค่ะ เป็นรายการที่ 22 300 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 23 เป็นพระนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เป็นแบบนี้เลย เนื้อสีทองเก่าๆนะคะ แห้งๆ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อสีทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิม เนี่ยนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่อยู่ รายการนี้รายการที่ 23 300 บาทค่ะ รายการที่ 23 เนื้อสีทองสีสวยนะคะ สภาพดี 300 บาท รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกเทวรูปหรือว่าอะไรนะ นั่งกลีบดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ นั่งบัวแบบนี้เลยค่ะนะคะ เป็นพระรูปหล่อขนาดใหญ่อยู่นะ สวยๆนะคะ สภาพดีเนี่ยนะคะ สวยๆสภาพดี คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ นั่งกลีบดอกบัวแบบนี้ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 24 300 บาทเนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ พระรูปหล่อขนาดใหญ่สูงอยู่นะคะ สูงอยู่เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ 300 บาท สนใจแอดไลน์นะคะ ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 24 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 เป็นพระมเหสวนเนื้อชินค่ะ เก่าๆ เขียวๆ แห้งๆ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระมเหสวนเนื้อชินนะคะ เก่าๆ แห้งๆ เขียวๆ แบบนี้เลยค่ะ เสียนสวนกันสวยนะคะ เสียนสวนกันสวยแบบนี้เลย 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 เนี่ยนะคะ 300 บาท รายการที่ 25 เป็นพระมเหสวนเนื้อชินเก่าๆ เขียวๆ คราบกูคราบเก่ายังพอเห็นชัดเจนนะคะ 300 บาท รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้ออัลปาก้าเก่าๆ สวยๆ แบบนี้เลย เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้าเก่าๆ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวย ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยเดิมขอบข้างดูดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 26 ค่ะ 300 บาท เหรียญหลวงพ่อกวยเนื้ออัลปาก้านะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินนะคะ เก่าๆ แห้งๆ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระซุ้มกอเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆ แห้งๆ แบบนี้เลย มวลสารสวยๆ นะคะ แร่ดอกมะขามเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ แร่ดอกมะขามนะคะ จะเห็นชัดเจนขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์เลยนะคะ แร่ดอกมะขาม สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 27 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 28 รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นพระปุหนังเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระปุหนังเนื้อสีทองสวยแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ พระปุหนังนะคะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เลย เนื้อสีทองสีสวยเก่าๆแห้งๆแบบนี้ รายการที่ 28 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20รายการเซตนะคะ วันนี้มีมาแค่1เซตนะคะ วันนี้นะ มีมาแค่1เซตนะคะ องค์ละ500 บาทเนี่ยนะคะ องค์ละ500 บาท เดี๋ยวเริ่มจากองค์ใหญ่เนาะ องค์ใหญ่นี้นะคะ เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ เป็นเนื้อ เป็นเนื้ออะไรเงินนะ เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ออกสีเงินเงินแบบนี้เลยค่ะเก่าๆนะคะเขาเรียกพระอะไรก็ไม่ทราบนะ องค์นี้นะคะจะเป็นองค์ใหญ่เอาไปตั้งหน้ารถได้นะคะ ขนาดไปตั้งหน้ารถได้นะคะพี่ค่ะ องค์นี้นะคะ ขึ้นพลายเงินสวยเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการเซ็ตนะคะ รายการเซ็ต500 บาทนะคะ500 บาทรายการนี้นะ500 บาท องค์ใหญ่นะคะ500 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงนะคะ เก่าๆสวยๆค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทวดพิมพ์เม็ดแตงนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ใส่ตลับสีทองสวยฝังเพชรด้านหน้าแบบนี้นะคะ500 บาทค่ะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบนะคะ500 บาทนะคะ หลวงปู่ทวดเม็ดแตง500 บาทค่ะรายการนี้ รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดกระไหล่ทองเก่าแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าเฉลิมพลนะคะ องค์นี้เนี่ยนะ ด้านหลังจะเขียนคำว่าเฉลิมพลแบบนี้เลยนะคะสวยๆเก่าๆหัวเรือสวยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ หัวเรือสวยแบบนี้500 บาทค่ะพี่ขา500 บาทนะคะจัดส่งฟรีนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนาะพี่ๆ